8 9 10
อ้าวกรรมการบังกล้อง
เอ้ย
อ้าวนับ10แล้วเหรอเริ่ม
เอ้ยอ๋อ
โอ้กรรมการแปะสติ๊กเกอร์เพิ่มพลังให้ใคร
พี่ทีมันแข็งเว้ย
อ่ะกรรมการเพิ่มพลังดิ
พี่ทีมันแข็งเว้ย
โอ้โห โอ้โหกรรมการติ้ง
คนแพ้ก็ไม่เป็นไร
แม้ไม่เป็นไรอ่ะ ดูพี่ซีหน้าดำหน้าแดงเอาฟันออกมา32ซี่แล้ว
โอ้ย
<laughs> โอ้มันขำเลยแพ้เลย
โอ้ย
อ้าวรอบที่2อ้าวรอบ3ให้พักก่อน เอาเพิ่มพลังกรรมการ เพิ่มพลังยังไงแปะหน้าผากใหญ่ อ่ะซ้อมก่อนวอร์มก่อน วอร์มมือก่อนบิดซ้ายบิดขวา บิดซ้ายบิดขวาซ้อมซ้อม อ้าวพร้อมพร้อมยังกรรมการนับ
1 2 3 4 5 6
6อ่ะให้6เหรอ
แค่นี้อ่ะ
7
7
8
8
9
9
10
อ้าวเริ่ม
หนู
กรรมการจะบังกล้องนี่กรรมการยับหน่อย
หนู
กรรมการไปนั่งตรงนู้น
แรงเว้ย
ไปนั่งตรงนู้น ไปกรรมการไปนั่งตรงนู้นเป็นกองเชียร์นู้นไปนั่งตรงนู้น ดูดิใครจะได้ สิสู้ได้ปะโอ้โหงานนี้สู้ไม่ได้ มัวแต่หัวเราะอยู่นั่นเลยแพ้เลย
เอาอะไร
เฮ้ยก็ต่อให้มั่งดิ
เฮ้ย
โอ้
ต่อเอ็นให้ไปครึ่ง
อ่าได้
สองมือดิสองมือต่อหนึ่งมือ
โอ้ทั้งโหนต้องจะข้างนี้ละ
2 ต่อ 1อ่ะกรรมการแอบลอบทำร้ายผู้เข้าแข่งขันแล้ว
โอ้กรรมการอะไรอ่ะไม่เป็นการเลยอ่ะ
นี่แอบอยู่ข้างล่างนี่กรรมการ
มันนี่อะไรวะเนี่ย
ชาม
<laughs> เอาสองมือดิต่อให้ก่อน
อ๋อ มันจะกี่แล้ว มันจะกี่แล้ว
เอาเร็วเร็ว
เฮ้ย
เอากรรมการนับยัง เอาเก้าอี้ล้มแล้วครับ
อ๋อ
ใช้แรงเยอะมากเก้าอี้หงายท้องไปแล้ว
อ๋อ
นี้ของพ่อคุณพ่อชนะ
อ้าว
อ้าว
อ่ะ
เย่
ยังไงวะ
<laughs> ยัง เอาให้ล้มก่อนให้ล้มก่อน อืบอืบอืบนี่คือการแข่งขันงัดข้อระดับโลกแชมเปี้ยนก็คือ
โอ
ฝ่าย้เสื้อสีเหลืองคือชื่ออะไรครับ ตั้งชื่อทีมด้วย
นั่นแหละ
กรรมการช่วยอีกแล้วกรรมการช่วยอีกแล้ว
โอ้ย เจ็บศอก
<laughs>
เจ็บศอก
กรรมการช่วยอีกแล้ว
อ๋อ กรรมการช่วยไก่เนี่ย
ช่วยใคร นี่กรรมการนี่
โอ้ยเมื่อย
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว อ้าว เดี๋ยวไปต่ออีกคลิปเมื่อกี้นะ
ตานับ
ตอนนี้เราก็จะมางัดอะไรนะ
งัดก็โอ้ยกรรมการ
งัดข้องัดข้อกรรมการ
กรรมการนับดิ
กรรมการนับก่อน
เป็นกลางไหมเนี่ย
กรรมการนับ
ไอ้กรรมการ
กรรมการนับก่อน
กรรมการไม่เป็นกลางเลยกรรมการเข้าข้างอ่ะ
ดูกรรมการแกะใหญ่ กรรมการช่วยใคร โอ้โห ไม่ช่วยพี่ซีนเลยกรรมการดู
โอ้ย ช่วยแล้วผมช่วยสังเคราะห์
เอานับใหม่ เอาใหม่ คิต้านับคิต้าเป็นกรรมการเอานับ
อย่า
หนึ่ง
นับ
สอง นับที่สองเลย
อ้าวพร้อมกรรมการนับ
กรรมการนับก่อน
คนไหนบีบแรงคนนั้นชนะและบีบเจอไปแกะหัว
คนไหนบีบแรงได้สติกเกอร์แปะ
ยิ้มด้วยวะ
เอาพร้อม บีบ
หนึ่งสอง
ขอโทษบีบสิ
โอ้เขาตกอ่ะ
แปด
อ้าวขี้โกงยัง
ขอโทษบีบ
โอ
ไม่ทันนับเล้ย
ดิ
โอ้
ขอโทษบีบ
ตก
คุณพ่อบีบ
อ่า
ขอโทษบีบดิ
ขี้โกงยังไม่ทันนับเลย
เอา
เอากรรมการนับสิ
กรรมการนับหนึ่ง
2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ้าวเริ่มเอา <laughs> แล้วไม่บอกว่านับถึง 10
ใครหนีบแรง
พี่ซีนยังไม่ตั้งตัวเลยตกลงเอา10ใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่เอาพร้อมนับ
1 2 3 4 5 6 7
พี่ซีนพร้อมยัง
เอา
7ยังไม่ถึง10เลยเอาให้ได้10เอา10 7และ 10เอา
โอ้ย
ตอนนี้พี่ซีนพร้อมพี่ซีนพร้อม
อ๋อ
ได้ ใครชนะใครชนะ โอ้โหพี่ซีนแรงดี
โอ้โหเดี๋ยว
ไม่ลงสักทีไม่ลงไม่ลง โอ้โหเอากรรมการช่วยกรรมการช่วย
เอ้ยกรรมการ
กรรมการช่วยอะ แปะหน้าผากก่อนเพิ่มพลังปืด อ้าว
นะ
กรรมการเพิ่มพลังให้แล้วพี่ซิน
อ๋อ
กรรมการเพิ่มพลังให้แล้วพี่ซินสู้ว่ารูปอืบใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ยโยกแข้งอ๋อ อ๋อ
ใกล้แล้วเอากรรมการช่วยอีกแล้ว
กรรมการอะไรเนี่ย
กรรมการเป็นกลางมากเลยอ้าวกรรมการช่วยใหญ่
โอ้
อ้าวใครชนะเนี่ย
ย โอ้ยโอ้ย
พี่ซินชนะง่ายท้องไปแล้ว
โอ้โหกรรมการอะไร
กรรมการเขาอยู่ตรงกลางเห็นเปล่า
กรรมการเป็นกลางมานั่งตรงกลางเลย
ตรงกลาง ตรงกลางทางน้อยโอ้โห
อ้าวใครชนะ
ไปแล้ว
พี่ซีนเย
เนี่ย่
อ้าวคนแพ้
number one number one
ทำไง พี่ซีนชนะคนแพ้ต้องโดนทำโทษยังไง
เต้นครับ
เต้นพยศเต้น กรรมการเต้นให้ดูก่อนเต้นยังไง
ไหนกรรมการเต้นให้ดูเลย
ไม่ต้องเต้น
ไม่ต้องเต้นแล้วทำไงคนแพ้ทำไง
ตัวส่วนทวาร
ไม่เอา
ถ้าไม่มีสติ๊กเกอร์ให้คนนี้จะเอาอันนี้ไปเลย
อ่ะไป
ครอบหัวเหรอ
เอาไว้ทำกับข้าวไง
โอ้ย
คลิปนี้เอาแค่นี้นะผู้ชนะคือพี่ซีนเย
ข้อบ้าง ไม่มีสติ๊กเกอร์
้